เป็นอะไรที่ได้สุดเราเดียว
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่นะฮะอินดีตอนรับเข้าสู่ช่องสองเอ้ยน้องสาวเราคำม่วน ทุกคนวันนี้ตู้ฮันพาทุกคนมาลอกหนังงัวเออบ่แม่นแม่นบ่ ลอกคนหนังงัวแต่ว่าผมยังบ่ทันได้ลอกบนเลย บ่ลอกก็ลอกเบิด บ่ยังบ่ทันลอกกันยังบ่ทันลอกเนาะนี่ แต่ว่าตัวนี้แหละลอกแล้วแหละทุกคน ตัวลอกแล้วกับมันก็สีใสๆขาวๆหน่อยๆนึง แบบพอ
คือหน้าน้องตู้
เว้าแสดงว่าหน้าดำได้เนาะฟังเว้านี่
เอาหน้าใสๆขาว
ตัวนี้จะล็อกแล้วแล้วเราก็มีห่างนำทุกคน หางงัว อันหางนี่ค่ะบ่ได้เอามาเฮ็ดอย่างดอก อันที่เอามาอันล็อกหนัง ล็อกขน แล้วก็สิเอาไปปิ้งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน ไม่อย่างปิ้งปิ้งไว้กินแรงนะแต่ว่าอีแม่ฮะกะปกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เนาะทุกคนเนาะเพิ่ม มือมืออันตัวสวยเฮาอีกผู้หนึ่งตู้เขามีหน้าที่คูดอีแม่แหละ มีหน้าที่แบบว่าอัน <laughs> อีแม่แหละแบบว่าเฮ็ดเป็นต้นแบบนี้นะทุกคนนี่
เฮ็ดหนังเฮ็ดหนังอันนี้
นี่เฮ็ดหนังเฮ็ดเป็นต้นแล้วก็เจาะหูน้ำพร้อมนี่
ขูดขูดคนออกเฮ็ดหนัง
นี่จะเจาะหูน้ำอีแม่ค่ะ มากะตู้กะพอเริ่มอันแบบอัน อะไรยัง เออ ตู้ลืมบอกทุกคนว่าหนังที่ตู้ซื้อมานี่ค่ะ อันกิโลละห้าพันกีบห้าพันกีบกะ มีอยู่สิบหกกิโลกะตกเป็นเงินอยู่
ๆแปดสิบ
แปดสิบพันกีบเลยทุกคนเลย แปดสิบพันกีบแหละ อันตีเป็นเงินไทยกะจะตกถึกอยู่อันเท่าไหร่ร้อยปลายบาททุกคน
ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าเพราะว่า เศร้าห้า ห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบ ก็ยังห้าสิบห้าห้าสิบเอียทุกคนซ้ำนี่แหละไปเอาตุกกะโค อัน ไปเอาน้ำฮ้อนมานี่พูดหนังต่อก่อนเด้อ
บ่มีอัน มือซ้ายมือขวาจะทางล่างอันนี้
อันนั้น อันนั้นอันนั่งเผาทุกคนนั่งเผาเนาะ
มันก็เป็นเอื้อยอ๋อ
เออ ผู้นางเฝ้า
เผา
เอื้อยอันนะฮะ
เอฟ ซี
อ่ะไปก่อนทุกคนลุกไปก่อน
เป็นมาเฮ็ด
ใช่ไหมใช่ไหม นี่น้ำเฮาฮ้อนพดปุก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 แล้วก็ ปุลงหนังค่ะชีฮดจ้ะ แล้วหัวลงไปนี่
บ่เห็นมันหดเลย
ฮดเลยดิ มันสี่หยุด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 อยู่
อ๋อ เอาขูดมึงดูบัดนี้ค่ะ
โอ้ยให้มันเศร้าฮ้อนกันบ่
จับขูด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 เลย จ้า อันคูดแล้วบ่นี่บ่เห็นออกเลย
ได้สามมันก็ค่อยเป็นค่อยไปมันก็ออกรู้ดิสะ
เนาะเออเดี๋ยวออกได้ค่ะ
ค่อยเป็น
เอาเป็นหยังคือออกบ่ถึกน้ำร้อน
ถึงน้ำฮ้อนเนาะน้ำฮ้อนนี่ค่ะอันตรายได้ว่าไปว่ามากอะถึงอย่างก็ฮดจนว่า
แม่น
ก็ค่อยขูดไปเนาะเพราะว่าอัน สิว่าแนวใด
โอ้
เอ้ยเกตกับโบอยู่ ตากล้องเฮากับโบอยู่แล้วให้ไอ้ใต้มาเป็นตากล้อง ตู่ก็เลยต้องได้แบกรับภาระคนเดียวค่ะก็คือคู่นั่งคูดผู้เดียวอีก
อ่า ก็อัน ยันได้จนฮอตค่ำพู้นแหล้วนี่ เพื่อสิหมดนี่
นี่
หนัง
ให้งานผู้เดียวอากาตู้กะโค พูดก็นะทุกคนเนาะ
และแล้วเนื่องจากที่เฮามื้อนี้เฮามาเป็นตากล้อง นางให้กำลังใจนะทุกคนเนาะเฮาก็สิมี เป๊ปซี่เต็มที่เป๊ปซี่
แต่ยานเนาะ
นั่งกินเป๊ปซี่ ไปก็นั่งสินั่ง กินเป๊ป เป๊ปซี่ผ่าน น้องตู่เพิ่น
จะเดียวว่าอันใต้ใต้กับซีมาอันซอยอันน้องตู้ก่อนพัดมากินเป๊ปซี่ซ้ำ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เวียกนี้มันเป็นเวียกอัน
งานถนัด
เบาๆเวียกเบาๆแล้วก็มันเป็นเวียกแบบมันงานเท่านั้นแบบมันง่ายโพด
เรื่องเบาๆให้ เนาะ
เหมาะกับเหมาะสำหรับกับน้องตู่แบบนี้ค่ะ
ในนั้นบอก
แม่นคันประเภทใต้เราต้องแบกข้าวบ่ แบกน้ำบ่
อัน แม่นบออันพ่ออยู่ในเฮือนค่ะยังประทานในหาเข้าเลยเป่าเข้า
เอาแม่นบ่ <laughs> สองเป่าเนาะ
ไป
เอาทุกคนวันนี้ก็สิไปแบกข้าวกันเด้อ
เมื่อยนั่งแบบเซเวขนาดเลยตอนนี้พ่อบอกเมื่อยอีแม่ยังคูดนี่แต่ว่ากระสีแล้วแล้ว เพราะว่าแผ่นสุดท้าย แม่ขูดแผ่นสุดท้ายอยู่เมื่อยแล้วออกมานั่งพักก่อนให้อีแม่ขูดก่อนซะ เพราะว่าไอ้ใต้หันกา ไปโย่เป่าเข้าว่าจักเป่าเข้าจักจักเป่าแท้บ่ฮู้เลยบ่เห็นหน้าเท่าป่านนี้เลย เพราะว่าจนค่ำเลยนะเลยผู้เฮ็ดตะเวน เพื่อแล้วนี่ก็เติบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเติบอีหลี พูดแล้วพันยังสิไป มันยังไปล้าแล้วก็มาซ่อมมันเก็บรายละเอียดขนมันอีเนาะทุกคนเนาะยานแบบว่าตัวที่เฮาขูดแล้วก็แล้วขูดยังบ่ทันแล้วก็ยังบ่ทันแล้วแบบนี้หันนะ ก็เลยแบบว่า นั่งพักก่อนนั่งพักเอาแฮงสันใจแม่ขูดแล้วเนาะแล้วเขาจัง ค่อยไปเฮ็ดแนวอื่นต่ออีกหันนะ มาแต่แบกเข้าแล้วเพิ่นว่ามาแต่แบกเข้าแล้วก็ฝนมีท่าเลยเพิ่นว่าเพราะว่างานซอย
นักเสือ
อีแม่แหละอันลอกลอกเอาซีนบ่เอาอินเอาหยังมันออกหั้นนะทุกคน นี่
ยังมาถึงนั่นเดือน
ซอยขนาดทางนี้
สองสาม
ซอยนี่ก็ซอยได้หลายเติบเลยทุกคนเลยเพราะว่า
เป็นใจ
อัน
หน้า
ได้กระซ้ำหนึ่งแล้วเด้
ใช่ที่เป็นญาติเป็นเป็นที่
นี่จะได้แล้วกระซ้ำหนึ่ง ห่างค่ะยังบ่ทันได้ปิ้งกับทุกคนเลย เมื่อยก่อนย่าว่าล้มเลิกว่าซั่นซะว่า
อยู่เลย มัน
ตู้ก็นั่งพักผ่อนก่อนเพราะว่าเวียกตู้อัน
เห็นเราถึง
แลกูดขนน่ะก็เสร็จสิ้นแหละ
ขึ้นเลยครับ
ต่อไปก็ แม่กับเอ้ยใต้แล้วบัดนี้
ก็สิซอยประมาณระดับนี้
ปออันพริกพริกมาเมืองกินนี่เนาะค่ะ
สวยงามมาก
ปีหน้าเดือนแปดพอเดือนเนาะ
ซ้ำหน้าเลย
มันเดียวไปงวด
อันนี้อันมันมันอยากดำๆแน่ผลงานของไผ่
ไปเดียว
ผลงานค่อยเองนี่แหละ
ดำๆขนออกก็บ่หมด
ปีหน้าก็ จึบ
หมดแล้วหมดแล้ว
สามดาวแหละพันแก้ว
งาม
งามงามทุกคน
ได้หัวเอกเลย
แนวนั้นบ่
หน้ากันดำๆ
โอ้ห้อยเอกก็เบิ่งได้ห้อยเอกกับมันสมห้อยเอกไงได้เฮ้ย
อ่ะอ่ะเฮ็ดต่อไปเฮ็ดต่อไปเพราะว่า
เป็นกำลังใจ
ป้าหัน อืมสินั่งเป็นกำลังใจให้ให้อีแม่กับเอื้อยตายเฮ็ดก่อนเนาะเพราะว่าอัน
สามปีก็ ปีหน้าไปปลายเลยเสนอเลย
ตู้สิเข้าไปเฮ็ดซอยอี
นี่เคยเปลี่ยน
เอกก็ได้
แม่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ดึกแล้ว
มันสมห้อยเอกแน่
มันดึกค่ำไปแล้วหั้นนะก็เลยแบบว่าต้องได้ไปซอยเพิ่นก่อนเด้อทุกคนเด้อ
ถ้าได้เครื่องยังอยู่ฮะแล้วก็ โอเคนะเดี๋ยวนี้ จะได้เครื่อง
เกลือ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในการซอยหนัง แต่ว่าอีแม่เพิ่น อันแม่นหยังแช่หนังไว้
ยังแช่
ก่อนเนาะทุกคนนี่เด้
แช่ใส่น้ำเกลือไว้มื้ออื่น
แช่ใส่น้ำเกลือไว้ไว้ฮ้อนมื้ออื่น เพราะว่าอัน แช่เกลือเช็ดให้หนังอ่อนบ่แม่
เออมันก็น้ำอ้อนแน่น้ำก็
ว่าซันแหล้วเนาะ
แช่เห็นเจ๊
คือสิบ่แล้วแล้วมื้อนี้เพราะว่าบ่แล้วบ่แล้วอีหลีอีหลอนี่แหละ
แล้วแล้วมันมื้ออื่นพุ่นแหละ
แต่ว่ามื้ออื่นผู้ใดจังสืบต่อเฮ็ดซะเพราะว่ามื้อนี้ดึกแฮงแล้ว ไว้เจอกันมื้ออื่นนะทุกคน มาในที่สุดก็แจ้ง แจ้งกว้างเพราะว่าเมื่อวานนี้ลอกหนังค่ะจนเออว่าว่าลอกหนังซันอันลอกอันคนหนังงัวค่ะก็จนดึกจนดื่นเนาะเป็นอันบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อมื้อนี้หันก็เลย แล้วแล้วอีแม่หันก็อยู่เฮือนครัวกับเขาวไอ้ใต้เนาะเพิ่นกะพาเดียวเฮ็ดอัน ซอยซอยหนังซอยหยังให้มันเป็นตอนคือตู้ให้ทุกคนเบิ่งหั่นแหละแล้วเพิ่นละบอกให้ตู้หันละไปเอาหัวสิงไข่เพื่อจะเอามาเอือบตู้กันย่างมาก็สิว่าหัวสิงไข่แล้วเดี๋ยวนี้นี่หัวสิงไข่ตู้ก็อยู่นี่ เพิ่นว่าว่าจะเอาหลายๆแน่น้อยหนึ่งว่ะแต่ตู้ก็ต้องเลือกสุ่มก่อนเด้อ จักสิเอาสุ่มใด สุ่มใดที่มันใหญ่ๆก็เอาสุ่มนั้นแหล้วเนาะ สุ่มนี้เอาซะ นี่ มาขออนุญาตเอาก่อนเด้อ แล้วแล้วหัวสิงไข่หลายเติบเติบหนึ่งบ่ได้น้อยจะนี่เลย โอ้ บักงามๆหนึ่งหัวสิไข่ก็ได้อ้วกขนาดเลยเบิ่งหัวมัน อาจจะบ่อยากเห็นปานใดเนาะ
เราได้มาแล้วเราก็ต้องได้ล้าง แต่ว่าตู้ผู้หนึ่งตู้สิทุกคนมองผู้หนึ่งเลยเพราะว่า
มาฮอดแล้วบอก
ผู้นี้หายังสุดยังโซมอยู่เพราะว่าตื่นนอนมายังบ่ได้เฮ็ดนั่งกินข้าว
นี่สวรรค์บ่
จำกินแล้วก็แกงหน่อไม้นะทุกคนเนาะ
กินข้าวเด้อทุกคน
น่ะนี่คือโซมหน้า หลังจากที่ล้างแล้วคนที่
วันนี้มาลิ้นหนักโต๊ะ
ซอยหัวสีไข่ก็คือซีเมนผู้นี้แหละโบบ่มีไผดอก เพราะว่าอัน เพิ่นเป็นเจ้ามือหั้นนะแบบเป็นแบบเครื่องปอกเครื่องปรุงมื้อนี้ค่ะไว้ใจเพิ่นได้เพิ่นปรุงแซ่บเพิ่นว่าฮะ
อันดับเบ่งอึ่งอีกแล้ว
นี่นี่ก็จะซอยแบบแบบนี้นะทุกคนเนาะ
ยืน
อันเครื่องปรุงนี่ก็จะมีอันมีอย่างแน่
มีหัวสิงไข่
หัวสิงไข่
มีสิงไข่มีขิง
มีอย่างอีก
หมกเพชรมีบ่
อีกตามคนมักก็ใส่บ่มักแล้วก็ย่า
มัน แน่น้อยนะมันต้องมีแป้งนัวอยู่แล้ว เห็นบ่นะพ่อ
รสดีบ่ได้วะ
รสดีเออรสดีก็คือสิได้เออไม่ได้ได้ซื้อรสดีกัน
เนาะ รู้สึกว่าสุดโทรมขนาดเนาะ
ยังบ่ทันได้อาบน้ำแต่เช้าพุ้น
แม่นบ่
หูยังว่าเฮ็ดหยังมาตื่นมาหา ยังได้ซอยหนังอยู่โตกโตกอันนี้
เจาะหูมันอีกเนาะแม่น
แม่ เออ
นี่นี่ก็ให้มาต่ำอีกทุกคนนี่ เครื่องเทศเต็มครกเลย
เครื่องเทศ
เพราะว่าหนังเฮามันหลายเปาตัว
ฉันเหนื่อย
แบบอันคือแบบว่าอยากหาให้ผู้ใดเนาะแล้วแบบว่าอันใส่ลงไปเป็นแห้งๆหั้นนะ
โหแม่นยังให้มันแล้วไวๆ
แม่นบ่
อือหือ
นะครับ ไปเพิ่นตำก็เนาะแล้วจังแบบว่ามาเจอกันตอนคลุกเคล้าผสมกับหนังซะ
มา ได้แล้วตอนนี้กันเหลืองเออ
เรื่องย้อนหยัง
เหลืองน้ำขี้มิ้น
ใส่ขี้หมิ่นนำ
แม่
ใส่ขี้หมิ่นนำแล้วก็ใส่สีหันหน่อยหนึ่งว่าซะ
แม่นแล้ว เอาถอด
นี่นะทุกคน โอ้ยหนัง เหลืองอองตอง
อ่า อืมเหลือง เยอะมากเยอะมากมาย
อ๋อ แบบถอกโมะลงบัดเดียวเลยบ่ได้บ่
ได้
ได้
ได้ นักแง่
มีหลายเหลืองอองตองคักขนาดเลย นี่คือการ อันนี้คือแบบมันอย่างว่าเฮาเฮาเส้นหนังอย่างก็
หนังเข้มหนังโพง
หนังหนังเค็มหนังโพง
หนังทอดทอดอัน
หนังทอด
กินกับเหล้า
กินกับตำบักหุ่ง
กับเหล้า
ก็เลยกินกับตำบักหุ่งแบบ หนังโพงเขาทอดออกมาแบบสไตล์คือกับเคี่ยมหมูหั่นนะ
<laughs> แม่
แต่ว่าอันนี้เขาจะใช้หนังงัว ปอเรื่องรายละเอียดนี่ต้องยุ่งให้ไว้ใต้เนาะเพราะว่ากวดเรียบเลย
แม่น โอ้
โอ้ ดูจากท่าการ
มาเลย โอ้ยเกี่ยมจะซาว
อันบใส่ถุงหมอกถุงมือก็ได้เนาะ เพราะว่ามือสะอาดแล้ว
เออมือสะอาดแล้ว คนมาซาวซาวซาวแบบนี้
อ่ะ อ๋อแบบแต่เซฟเนาะแบบเบิ่งก็ยังแบบแต่เซฟแล้วนะเหลืองตรง
แบบมันเหลืองอ่ะ
อืมเหลืองคักขนาดเลย อ่ะกับสิเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อ ยิ้มแน่
ยิ้มบ่ได้แล้วตอนนี้มันเมื่อยแห้งแล้ว
นี่คือหน้าตาของคนที่เมื่อยแล้วอ่าเนาะทุกคนบัดนี้ตู่ก็สิได้ขอปิดคลิปก่อนนะเพราะว่าต้องได้ไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนว่าเพื่อนเมื่อยแล้วบัดนี้คือสิได้เปลี่ยนเดียวหั่นแหละแบบคั้นอย่างให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะแล้วกับคั้นแล้วก็ยังสิได้มักอีกมักไว้ประมาณจัก
มืดมื้อกับมืดคืนมื้อนี้
จักสิว่านั่นใดเบิดมือเบิดคืนว่าซั่นแหละ เพื่อให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะอ่าบัดนี้ก็ขอขอบใจนำทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมสองไอ้น้องสาวเราคำมวลเฮา ถ้าว่าในคลิปนี้เสียงเนื้อหาภาพบ่ชัดเจนขอโทษขออภัยนำหลายๆและก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ สองไอ้น้องเฮาเด้อเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย